ครับผมก็เจอกันอีกคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะมาหาเลขเด่นล่างนะครับ เพื่อเอาไปชนกันกับเลข 10 หน่วยล่างนะครับ แล้วก็เด่นล่างจับคู่ดูซิว่าจะได้ที่ตัวไหนนะครับ เลขจะออกมาตรงกันไหมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันสักหน่อยหนึ่งนะครับคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel เด่นล่างชน2สูตรชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่เข้ามาในงวดที่แล้วนะครับ แต่เลขจับคู่เราหลัก10หลักหน่วยมันมาอย่างละสูตรนะครับ มันก็เลยทำให้เลขเด่นตัวนี้พอเอาไปชนกันแล้ว มันไม่ตรงกันนะครับ ก็เลยทำให้เราจับคู่กันในชุดสรุปนั้นมันพลาดไปนะครับ สูตรหนึ่งและสูตรที่2นี้นะครับ สูตรที่1ผลลัพธ์จากการคำนวณก็ได้เลขอยู่ที่5ตัวนะครับ สูตรที่2ก็ได้5ตัวนะครับผม ส่วนแถวตรงนี้ก็เป็นตัวชนนะครับ ตรงนี้ก็ผลรางวัลที่ออกนะครับแอดจะทำให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก82นี้นะครับ สูตรที่1คำนวณได้80123 สูตรที่2 58901 ตัวที่ชนกันนะครับก็จะมี801 ผลรางวัลออกที่82นะครับ8ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ สามารถมาได้ทั้งหน่วยและก็10นะครับ และงวดถัดมานะครับ ชนกันที่689 ผลรางวัลออกที่83นะครับ8ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับงวดถัดมาชนที่23ผลรางวัลออก36 3ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับงวดถัดมาชนกันที่4ตัว5 8 9 0ผลรางวัลออกที่92 9ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างงวดถัดมาชนกันที่36ผลรางวัลออกที่30 3ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10งวดถัดมาชนกันที่36 ผลรางวัลออกที่5กับ7งวดนี้นะครับ งวดนี้ตัวชนไม่มานะครับ ตัวชนไม่มา แต่ มาสูตรละตัวนะครับ ก็คือ ผลรางวัลออกที่5 7สูตรนี้มา5นะครับ ส่วนสูตรที่2มา7นะครับ จากที่เขาเดินมา หลายๆงวดนะครับ เขาก็เข้าตัวชนมาตลอดนะครับเพิ่งมีงวดนี้นะครับที่เขา ตัวชนไม่มาข้างละตัวนะครับ แล้วงวด ถัดมานะครับชนกันที่5 7ผลรางวัลออกที่0 7 7ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับนี่เขาก็เริ่มกลับมาเดิน ตัวที่ตัวชนแล้วนะครับ งวดถัดมาชนกันที่3ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกที่0 3 3ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง และงวดถัดมา ชนกันที่801ผลรางวัลออกที่10วันนี้ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับมาทั้ง0และก็1งวดถัดมาชนกันที่58ผลรางวัลออกที่58นะครับ วันนี้ก็มาทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับมาทั้ง2ตัวเลยที่ชนนะครับ งวดถัดมาชนกันที่ <coughs> ขออภัยครับ ชนกันที่05ผลรางวัลออกที่09 0ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมาชนกันที่5 6 7ผลรางวัลออกที่06นะครับ6ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง และงวดล่าสุดนะครับ เป็นงวดที่15นะครับก็คืองวดที่แล้วนี่เองนะครับงวดที่ผ่านมา นั่นเองนะครับผลรางวัลออกที่02นะครับ ตัวที่ชน กันที่901นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ก็แอดก็นำเสนอนะครับผม มันชนกันที่901นะครับ อยู่ในชุดเด่นล่างชน2สูตรนะครับ แต่ตัวที่เราจับคู่10หน่วยล่างมันไม่ตรงกันมันก็เลยทำให้เรา ตอนจับคู่มาชนกันมันก็เลยไม่ถูกต้องไปมันก็เลย พลาดนะครับ ส่วนงวดนี้เลขเด่นล่างกับเลขจับคู่จะตรงกันหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1นี้ คำนวณได้ที่0นี่นะครับสูตรที่เข้างวดที่แล้วนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูหน่อยนะครับ นี่ฮะ ก็คือ79012นะครับก็คือนี่นะครับของงวดที่แล้วนะครับ79012งวดต่อไปนะครับก็คืองวด ที่จะถึงนี้นะครับคำนวณได้0 2 3 4 5 0 2 3 4 5นะครับ ส่วน ชุดที่2นะครับก็คืออันนี้นะครับ งวดที่แล้วได้ที่58901นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ58901ส่วนงวด ใหม่นี้นะครับ1 4 5 6 7 1 4 5 6 7นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ชนกันนะครับ จะชนกันที่ตัวไหน0ไม่มีไม่ชนนะครับ2ไม่ชน3ไม่ชน4มี4 4 5 5 5 5อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ จะชนกันที่2ตัวนะครับวันนี้ ชนกันที่4แล้วก็5นะครับผม ชนกันที่4แล้วก็5ส่วนที่เราจับคู่ไว้นะครับส่วนที่เราจับคู่ล่างไว้นั่น ที่ไหนเอ่ย ที่เราจับคู่ไว้ก็จะเป็น เน้นที่ สูตร จับคู่เด่นล่างนะครับก็ จะมีที่ <coughs> 4แล้วก็5ด้วยนะครับ4แล้วก็5ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี้ที่เราไปชนกัน นะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> ไอจังเลย ไหนเอ่ย หาไม่เจอ แล้วก็จับคู่ล่าง คู่ล่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จับคู่เด่นล่าง ก็จะมี 5 ตัวนี้ มี 4 อันนี้ชุดปักหลักนะครับ หลัก 10 นี้จะมี 4 ที่ชนกันกับเลขเด่นเมื่อกี้นี้ ส่วนหลักหน่วยก็มี 5 นะครับ ที่ชนกันกับเลขเด่นเมื่อกี้นี้ 4 กับ 5 นะครับ เป็นตัวเด่นของงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปชนกันในตอนสรุปนะครับ ก็จะเอาชุดนี้ไปอยู่ในชุดสรุปด้วย แนวทางเขาค่อนข้างจะเดินดีนะครับ รวมทั้งงวดที่แล้วนะครับ แอดก็นำเสนอไปก็มาที่ 0 นะครับ ออก 02 วันนี้ชนกันที่ 4 กับ 5 จะมาอีกไหมนะครับ หรือเขาจะหยุดพักหรือเปล่าหรือจะยังไงนะครับ แนวทางมันก็แต่ละสูตรมันก็อาจจะเดินต่อก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะหยุดพักก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่แนวทางที่เขาเคยเดินมาที่เราคิดว่าดีแล้วเนี่ยเราก็เอามานำเสนอนะครับ ก็หวังไว้คาดว่ามันจะเดินต่อนะครับ ก็ไว้พิจารณากันอีกสูตรหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ